สุโมนอนอยู่ในบอลเตี๋ย ถ้าเป็นจะปวดไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรนะ แค่รู้สึกมันหย่อนลำโตให้มันลงมาต่ำอะ ไม่ได้มีอาการที่ว่าจะปวดอะไรประจำเดือนก็ปกติ
แล้วเงิน แล้วเงินบ่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วเงินนะ โอ้ย ขาดเยอะ
ถ้าท้องน้อยใหญ่ขึ้นจะเป็นเนื้องอกหรือเปล่า ถามว่าใหญ่ขึ้นบ่ค่ะบ่
สวัสดีครับ
เคยเป็นคนมีไขมันเนาะเพราะมันยุบลงมันจะ
ขึ้นมาจ้ะขึ้นมาเลยขึ้นมาด้วยกัน
นั่นแหละ
ทำอย่างทำอย่าง
ข้ามมือ ก็เป็นไปได้หมดอะนะ
เย็นเย็น
เป็นไปได้เบิดเลยเนาะผู้หญิงเขาแต่ว่าข้อยก็เคยเห็นเขาเจ้าไปค้ำเบิร์สิแล้วก็ไปพาเนี่ยนะ
สวัสดีครับ
ขั้นหวยเนี่ย
สวัสดี
แต่แม่ข่อยนี่บ่มีปัญหานะมดลูกนี่
สวัสดีครับ
แต่เห็นญาติพี่น้อง อาหารข่อยก็ได้ตัด
รอไหนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่น้องทั้งไปญี่ปุ่นไม่ตัดหมดเลยเลย เขาเจ้าคือได้ตัดเบิดเถอะ
ไป
พี่น้องทั้งเจ้า ถ้ามันได้เป็นนั่นเป็นนี่ตัดเบิดเลยนะ
ไว้
กลายเป็นคนว่ามีมดลูกยายจอยเป็นอย่างเราก็ได้ตัด เป็นไงสิวะ คำเบิง
ถึงให้กันครับ
อืมเป็นมดลูก แต่ว่าเราปวดได้ไงจอยเราอะปวด
อืม
มีอาการปวด ไม่ไม่อันนี้ไม่ขึ้นขนาดนั้นแต่รู้สึกมันเป็น มันเหมือนว่าเอ๊ะหรือว่า มันหย่อนลงอ่ะอธิบายก็ถือของไม่ว่าขนาดนั้น จริงไม่ได้ตรวจภายในสองปีแล้ว ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าเหมือนมดลูกจะจะต่ำลง เคยตรวจคุณหมอบอกว่ามันมันเหมือนจะต่ำลง ใช่ เหมือนจะต่ำลงเหมือนจะ มันลงมาแต่ต้องมาตรวจดูอีกทีแล้วเขาก็จะลาใจ
คอยยืมนะหาตายชาติบ่เห็น มันสิเบิดละ แล้วค่อยสิเอาไปเนาะค่อยสิไปตลาดแล้ว
เสียหน่อยไปไหนก็ไปยัดมันเนาะเสียเจ้าหดหรือว่าเจ้าอ้วน
เสี่ยวหอจ้าตัวนี้ฝากรู้เลย
ใช่ค่ะเออเออเออแมนแมนมีอาการนี้ เมื่อลูกก็จะไม่จะนมนมท้องน้อย เพราะหมอเคยดูเคยเคยตรวจแล้วมันหมอเคยบอกไว้อยู่ แต่เราก็ต้องตรวจนั่นแหละ แต่พี่หมอนมาร้อนนี่ก็น่าจะเมียจะคอยมาเทียเดียวสิ มื้อนี้ก็พูดดิกะสิฮอด ตอนสิฮอดกะสิดึกตีสองตีสามพุ่นแล้วพี่น้องข่อย ลูกก็จะอยู่แบบเหงาๆเขาไม่ได้เหงานะ ถ้าเขาเหงาก็โทรหาแล้วเนอะ เขาก็ไม่ได้เหงาเขาก็ไปเรื่องของเขาแบบ อาจจะดีด้วยซ้ำ การเขาได้ใช้ชีวิต ให้ใช้ชีวิตกันสองคน เขาก็บริหารจัดการกันได้แล้วก็อยู่ได้แบบไม่มีเรา พี่หมอนบอกก็เหมือนเขาแบบ เออถึงเวลาก็มารับน้อง มา ปกติเขาก็ดูรักกันดีดูบริหารจัดการกันได้นะแม่ไม่เห็นจะแบบต้องห่วงเหมือนแม่พูดเลย เออหรือว่าแม่ห่วงเกินเขาพี่หมอนก็เลยบอกแม่ก็ลองปล่อยเขาใช้ชีวิตในเมื่อแม่โอเคใน ที่จะปล่อยแล้วแม่ก็ต้องปล่อยให้เขาใช้ชีวิตแม่จะไปตามเขา ว่าเป็นห่วงเขาทุกก้าวไม่ได้ที่หมอนแม่ยังให้หมอนใช้ชีวิตเลยเขาบอก เอานี่ก็โตแล้วไงโตกว่าน้องไงก็ใช้ชีวิตได้แล้วตัวเองก็แบบ เออรู้ชีวิตแล้วรู้แล้วว่าการทำงานเป็นอย่างนี้มีแต่จะหาแฟนให้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่ามายุ่งเขาบอก อย่ายุ่งกับชีวิตเขาบอกเออ <laughs> รู้แล้วทีนี้เขาบอกอย่ายุ่งกับชีวิตคนอื่นเขาบอก ใบหมอนบอกแม่ว่าคือแม่จะได้ไม่เป็นทุกข์ แม่ไม่ต้องหัดยุ่งกับชีวิตคนอื่นเขาบอก มันสอนข่อย เออแม่ก็ไม่ได้อยากยุ่งดอกแม่ก็เป็นห่วงเลยว่า แม่ก็ห่วงน้องห่วงหมอนล่ะหมอนก็อยู่คนเดียวหมู่บ้านนี่ตึงมาแม่เอารุ่นใดดีฉันว่ามันเดี๋ยวรถใหญ่เสียวมอไซค์บอกหยุด ไปเอารถใหญ่สิขี่มอเตอร์ไซค์หาอย่างไรบ้างสิโอ้มันนี่ฝันหน่อยเนาะหมอนสนเอาไม่กันว่าเป็นภาระไงตู่แม่พะนะ พอเลยว่าไม่ได้เอารถเก๋งอันตราย ให้ไปเรียนขับรถเดี๋ยวนี้เมื่อนั้นมาเรียนนะพอกับกับเป็นอยู่ได้ล่ะแต่ว่าไม่มีเวลาบอกว่าไปเรียนขับรถเลยไป เรียนขับรถได้ใบขับขี่แล้วก็คือไปเอาเลย ก็โอเคแล้วตอนแรกจะได้มอเตอร์ไซค์ โอ้ยเอามาอย่างสนุก มันขี่มันอันตรายไปลูกขี่จากถนนใหญ่ ออกจากคอนโดมามันก็ต้องเจอถนนใหญ่อยู่ดีมันพลาดได้เวลาเราก็ต้องถ้าจะกลับคอนโดมันก็ต้องอยู่เทิร์นถนนใหญ่ไกลอยู่ดี อันตราย สวัสดีค่ะพี่เพชรนิพาสวัสดีนะคะแม่หนุ่มพาสวัสดีนะคะ ตึงมากกว่าได้ว่ามันอยากได้รถอย่างไร ไม่ได้แล้ว สวัสดีนะคะพี่จีสวัสดีนะคะ สวัสดีน้องแจ๊คแจ๊คค่ะสวัสดีค่ะ เข้าจอเข้าใจเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ เขากินกาแฟแล้วเริ่มรู้สึกแบบร้อนแล้ว ใส่เสื้อหนาวไปหรือเปล่าเมื่อคืนไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวแต่ว่าอยู่ในห้องอะไม่เปิดแอร์พอดี อุ่น ขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาเลยตะกร้าหมายเลขหนึ่งคือกาแฟสามกระสอบนะคะตอนนี้ยังอยู่ที่ห้าใบแดงยังเป็นโปรเดิมๆอยู่ ก็คือ ตอนเนี้ย หนึ่งห่อก็คือเป็นสองเก้าศูนย์ ขอบคุณค่ะขอบคุณสวัสดีน้องแชมเปญค่ะสวัสดีนะคะพี่นิตยาสวัสดีพี่เล็กนะคะ เสียวเข่าไปพอใช้พูดมันก็สิล่วงเลยมัน จะใส่รถกระบะไปให้กุ้มปีพุ่นละ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีนะคะ ทั้งกูเกี่ยวหนาววะหนาวหนาวแต่สีธาตุอาจจะหนาวกว่าไหมเพราะลมทางโน้นอ่ะทางโน้นมันเป็นเป็นป่าหลายกว่าเนาะทั้งสีธาตุเป็นป่ามั่นป่าอย่างหลายกว่ามีต้นไม้เยอะกว่าอาจจะหนาวกว่า ตรงนี้แดดมันส่องมาแล้วไงหนูตรงเนี้ย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ เพิ่มแล้วกดยืนยันด้วยนะคะ สวัสดีแม่กุ้งค่ะ เข้ามาแล้วสวัสดีนะคะ ชัยภูมิหนาวค่ะแม่ฉันเป็นอยู่อำเภอไหน อยู่อำเภอไหนลูก วันไปบ้านหลวงยังไม่แรงกับบ้านหนาวเลยตอนกลับมาหอดเอาก็หนาว บ่ได้เจอแม่พิมพ์บอกค่ะแม่โอ้มาด่วนแม่พิมพ์เราอยู่ในเมืองขอบ่ได้เขาฮอดเมือง ไม่ได้พ้อกันแล้วเอ้าบ่อยู่บ้านไหนหนู อยู่ในตัวอยู่ในอัน มันจอกบ่คือบ้านใด อยู่อำเภอก้อนสวรรค์อยู่บ้านใด อยู่อำเภอเดียวกันกับแม่อุ้มค่ะ แม่พิมพ์ระบายเอาเขาจะได้พ้อกันบ่แต่ว่าเราสิขึ้นไปช่วงวันที่ยี่สิบเก้าสามสิบอยู่แล้วมั้ง สวัสดีน้องปาล์มค่ะคิดถึงทุกคนนะเต็งเบบเบบบูบู สบู่เล็กสามก้อนกาแฟเล็กสามห่อเดี๋ยวหมดจะสั่งนะคะ ตุนไม่ได้เลยค่ะบ้านสำล้านโอ้บ้านเดียวกับบ้านแม่บัวตุ่มค่ะ หนูอายุเท่าไหร่ลูก หนูเป็นพี่น้องแม่บัวตุ่มเตีย เพื่อนสาว เพื่อนสาวฉันเยอะได้บันสำลัน สามเจ็ดรุ่นน้อง รุ่นน้องเยอะอยู่อาจจะเรียนไม่ทันกันไม่ได้เจอกัน สวัสดีค่ะแม่คิดถึงค่ะสวัสดีค่ะคิดฮอดคิดฮอด น้องเจมเป็นอยู่บ้านสำลานนะคะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยว กลับเมื่อนี้กลับที่แชมเปี้ยน ไอ้ฉันผ่านนั่นบ้านเธออยู่ได้ฉัน ออกจากโคกพ่อไส้ไหมหนู ฉันก็จะเข้าบ้านฉันทั้งนี้ ออกน้ำมนต์ออก ไปเนี่ย แต่ว่าแม่อุ้มมาเรียนรุ่นนี้รุ่นรุ่นอ่า รุ่นพวกพี่ไก่ไหมหนูรู้จักพี่ไก่ไหม พี่ไก่พี่จ๋าพี่แอ้ รู้ปะ
ใกล้ได้กิน
ที่บอกป่าเขาก็บอกเรียนน้ำเด็กหน่อยอ่ะรุ่นนี้
ปลาเปล่าก็ได้
รู้จักค่ะนั่นแหละฉันก็ไปลาล่าอยู่หันหลังแต่ก่อน
ยังยัง
เอาไอ้ฉันเปลี่ยนอยู่บ้านสำล้าน
อืม
ฉันถามว่ารู้จักกัน เด็กๆบ่ ดีค่ะให้เด็กๆอยู่ด้วยกันจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแม่ ก็เหมือนเขาพี่หมอนมาเขาก็คืออยู่ดีกินดีเหมือนไม่เห็นเหมือนแม่ว่าเลย พี่หมอนบอกก็เห็นเขาโอเคอยู่นะว่าสันเออย้ำโอเคนั่นแหละสนุก เป็นห่วงซื้อสนุกแม่จะถามตามเขาทำไมล่ะว่าสันไม่ได้ตามเป็นพี่กะ กะห่วงเพราะเป็นแม่กะห่วงนั่นแหละว่า เออเขาก็สิเวลากลับอยู่ พี่พีอยากให้น้องอยู่ใช้เวลาอยู่กับพี่สาวเขาก็ไปรับตอนท้ายๆก็ไปนั่งจอยกันนิดนึงพี่ใบหม่อนก็กลับ พี่หม่อนบอกเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะโตแม่ก็ต้องเชื่อใจในความที่จะโตของเขาอ่ะสัน
อืม
นางบอกคอยมาขึ้น ที่หม่อนแม่ก็ยังปล่อย ปล่อยอยู่แต่ก็ห่วงอยากให้มีแฟนอะไรบางสิ่งอย่ามายุ่งกับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลิกยุ่งกับชีวิตคนอื่นมาสัน ก็จะมีความสุขมันว่า ก็จะถึกแต่ปล่อยว่างแล้วก็จะ
แสดงว่าเขาฝากเอื้อยว่า
บอ พี่หมอนรู้สึกเขาบอกว่า
นั่นล่ะเขาฝากเอื้อยว่าเขาว่ากูอยากได้จังซั่นกูอยากได้จังซี่แม่หยองนะ
ไม่ใช่
เอื้อยก็รวบรวมความคิดรวบยอดของน้องมาเว้าสู่แม่ฟัง
ไปก็ไปเจอ เขาไปเจอพาน้องเขยไปเจอแม่ป้า น้องเขยก็แก่กว่าแม่ป้าห้าปี
อืม
<laughs> แม่ป้าเป็นน้องน้องเขยห้าปีแม่ป้าแม่ป้าหมอน แม่ลาแป้ อุ้ยอย่าบอกว่าแม่ปุ้งแม่ป้ายังหรอกแต่ฉัน แล้วก็ปกติแล้วก็มาหามันกับเขาก็ดีๆเขาไม่เห็นคือแม่บอกให้มันฟังเนี่ย อุ้ยเป็นนินทาอะไรเขาเนี่ย พี่หมอนก็เลยบอกปล่อยวางแม่อย่าไปคาดหวังกับชีวิตคนอื่นให้มันมาก
อืม
แม่อย่ามาคาดหวังกับหมอนว่าซั่น
อืม
ไม่ได้คาดหวังแค่เป็นห่วง
นี่เข้ามานี่เขารู้สึกดี
ชีวิตต้องมีคนดูแลนะลูก
ถ้าเขาดำเนินการนะ
บอยหมอนว่าแม่เห็นบ่เห็นบ่แม่มายุ่งกับหมอนอีกแล้วแม่จะยุ่งกับชีวิตคนอื่นทำเพื่อว่าซั่น อยากให้มีคนดูแลไงไม่ใช่ว่า มีใครสักคนแล้วต้องไปดูแลเขาอะไรเงี้ย แล้วแม่จะยุ่งทำไมก็ได้ แล้วแม่จะยุ่งทำไม จะรักใครชอบใครมันเรื่องของหนูนะ
เขา สิ่งที่เขาบอกมาเนี่ยเป็นคำแปลสินะ
บ้า
แต่คำตรงๆอะมันเนี่ย
บ้า บ้าตรงๆว่า
อ๋อ
อืมแม่นแล้วเจ้าของบ่ได้ยุ่งกับลูกกับเต้าเนาะ
เออ
ลูกเจ้าของก็มีคนดูแลลูกฝ่ายนี่ก็คอยดูแล
อืม
ถือบ่ บ่ได้เป็นคนที่ดูแลลูกโดยตรง
เขาบอกว่าปล่อยวางบ้างก็มีนะ
หูจักตั้งแต่ ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแล้วก็ให้เขาท่วงให้เขาดูแล
โอ้ บอกมั่วเลยไร้สาระกันบอก
หนีทำไม บ่มีประโยชน์ประเย้าหยังเป็นผู้ใช้ ผู้ใช้ของข่อยซุ่มนั่นมันก็เออบ่ได้ดูแลลูกใส่ข่อยบางนึงก็ตุยหนี ข่อยก็ต้องห่วงตัวเนาะคนดูแลลูกมาคนเดียวอ่ะอันนี้เจ้าของก็เว้าได้เห็นตัวลูกฟังเจ้าของกับเมียเก่าดูแลอยู่เขาก็ดูแลของเขาดีเจ้าของบ่ได้ไปยากกับเขาเนาะ ถูกบ่ ยังยังมาว่าข่อยยุ่งกับลูกอยู่ทุกมื้อนี่ก็เว้าให้ข่อยเนี่ย อันนี้ข่อยรับผิดชอบมาข่อยมาข่อยก็ต้อง ยุ่งยากกันตัวซาเห็นเจ้าของฮู้จักแต่ไปเฮ็ดให้เขาท้อง